ครับ เรามาดูวิอาญาสองต่อนะครับ ครั้งที่แปด ตอนสาม กำลังพูดถึงเรื่องคำพิพากษาและคำสั่ง ก็จะมาถึงอันสุดท้ายแล้วนะ ก็คือการแก้ไขคำพิพากษาหรือคำสั่ง ซึ่งตามมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ย ห้ามมิให้แก้ไขคำพิพากษาหรือคำสั่งซึ่งได้อ่านแล้ว นอกจากแก้ไขถ้อยคำนอกจากแก้ถ้อยคำที่เขียนหรือพิมพ์ผิดพลาด นะชัดเจนเลย ห้ามมิให้แก้ไขคำพิพากษาหรือคำสั่ง ซึ่งอ่านแล้ว นอกจากแก้ถ้อยคำที่เขียนหรือพิมพ์ผิดพลาด นะอันนี้ก็เป็นหลัก อ่านไปแล้วจะไปแก้ ไม่ได้ นอกจากไอ้ที่มันพิมพ์ผิด ก็หมายถึงเล็กๆน้อยๆพิมพ์ผิดเท่านั้นเอง ทีนี้ การอ่านคำพิพากษาคดีอาญาเนี่ย ถ้าเกิด มีการสงสัย ถึงบทบังคับในคำพิพากษาดังนี้ บุคคลผู้มีประโยชน์เกี่ยวข้องมีสิทธิ์ร้องขอต่อศาลซึ่งพิพากษาหรือสั่ง เพื่อให้ศาลนั้นอธิบายให้แจ่มแจ้งได้ อันนี้ก็เป็นบทที่ มีในวิอาญานะครับบอกว่า มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เมื่อเกิดสงสัยในการบังคับตามคำพิพากษาหรือคำสั่ง ถ้าบุคคลใดที่มีประโยชน์เกี่ยวข้อง ร้องต่อศาลซึ่งพิพากษาหรือสั่ง ให้ศาลนั้นอธิบายให้แจ่มแจ้ง นะครับอันนี้ ก็มีตัวอย่างฎีกาที่เกี่ยวกับ มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เช่น แม้ศาลจะพิพากษาและออกหมายจำคุก เมื่อคดีถึงที่สุด คิดหักวันต้องขังให้จำเลยตามที่โจทก์บรรยายมาในฟ้องแล้วก็ตาม ถ้าปรากฏความผิดพลาดจากความจริง โจทก์ย่อมขอให้ศาลแก้วัน ต้องขังเสียให้ถูกต้องได้ เพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการบังคับตามคำพิพากษา ไม่ใช่เรื่องแก้ไขคำพิพากษา คือหากวันไม่ถูกต้อง อาจจะผิดพลาดคลาดเคลื่อนคิดคำนวณไม่ถูก ก็แก้ไขให้ถูกต้องได้ นะครับ โจทก์ขอแก้ได้ หรืออีกเรื่องหนึ่งศาลชั้นต้นอ่านคำพิพากษาให้จำเลย ศาลชั้นต้นอ่านคำพิพากษาให้ลงโทษจำเลย และริบของกลาง ในสารบบ ก็ลงว่าริบของกลาง แต่เวลาพิมพ์ คำพิพากษาตกข้อความ ไม่มีคำว่า ริบของกลาง โจทก์จำเลยขอให้ศาลอธิบายคำพิพากษาได้ ว่าริบตกลงริบหรือไม่ริบ เวลาอ่านก็บอกว่าริบ ในสารบบ ที่ลงไว้ก็บอกก็ว่ามีคำว่าริบ แต่เวลาพิมพ์ไม่มีคำว่าริบ <coughs> โจทก์ก็ โจทก์จำเลยขอให้ศาลอธิบายนะว่ายังไงแน่ นะครับ อีกเรื่องหนึ่ง ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาลงโทษ จำคุกจำเลย และได้อ่านคำพิพากษาให้คู่ความฟัง กับได้ออกหมายจำคุก คือเวลาพิพากษาแล้วก็ออกหมายจำคุก คดีคดีถึงที่สุด โดยให้นับ โทษต่อจากโทษของจำเลยทั้งห้าคดี รวมแล้วเกินยี่สิบปี จนคดีถึงที่สุดไปแล้ว หาก ปรากฏว่าการนับโทษดังกล่าวขัดต่อบทบัญญัติมาตรา เก้าสิบเอ็ด วงเล็บสองแห่งประมวลกฎหมายอาญา คือมาตรา เก้าสิบเอ็ด วงเล็บสองเนี่ย ถ้ารวมแล้วมันต้องเท่าไหร่เท่าไหร่ก็จะมีเขียนไว้ ไม่ใช่รวมแล้วแบบสมัยเดิมก็คือ รวมแล้วติดคุกพันปีอย่างเงี้ยซึ่งมัน มันเป็นไปไม่ได้ ซึ่งมัน ฟังแล้วก็จะ ไม่ยังไงแปลกๆคือรวมจำคุก กี่กระทงกี่กระทงแล้วจำคุกแปดร้อยปีอย่างเงี้ย นะครับต่อมาก็เลยมีการ แก้กฎหมายอยู่ในมาตรา เก้าสิบเอ็ด ประมวลกฎหมายอาญาว่า เมื่อปรากฏว่าผู้ใดได้กระทำการอันเป็นความผิด <coughs> หลายกรรม ต่างกัน ให้ศาลลงโทษผู้นั้นทุกกรรม เป็นกระทงความผิดไป แต่ไม่ว่าจะมีการเพิ่มโทษลดโทษหรือลดมาตราส่วนโทษด้วยหรือไม่ก็ตาม เมื่อรวมโทษทุกกระทงแล้ว โทษที่จำคุกทั้งสิ้นต้องไม่เกินกำหนด ต้องไม่เกินกำหนดเนี่ยก็มีเขียนไว้เลย วงเล็บหนึ่ง สิบปี สำหรับกรณีความผิดกระทงที่หนักที่สุด มีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงไม่เกินสามปี วงเล็บสอง ยี่สิบปีสำหรับกรณีความผิดกระทงที่หนักที่สุด มีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงสามปีแต่ไม่เกินสิบปี วงเล็บสาม ห้าสิบปี สำหรับความผิดกระทงที่หนักที่สุดที่มีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเกินสิบปีขึ้นไป เว้นแต่กรณีที่ศาลลงโทษจำคุกตลอดชีวิต คือเมื่อรวมโทษทุก กรรมความผิดทุกทุกกระทงแล้วเนี่ยจะต้องเป็นไปตามนี้ คือมีเท่าไหร่ มี สิบปียี่สิบปีห้าสิบปีต้องไม่เกินนี้เว้นแต่โทษจำคุกตลอดชีวิตอันนั้นก็ว่ากันไป คราวนี้เรื่องนี้ก็ปรากฏว่าศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาลงโทษจำคุก จำเลยและได้อ่านคำพิพากษาให้คู่ความฟังกับได้ออกหมายจำคุก คดีถึงที่สุดโดยให้นับโทษต่อจากโทษของจำเลยทั้งห้าคดีก็คือรวมโทษ จำคุก รวมแล้วเกิน ยี่สิบปี จนคดีถึงที่สุดไปแล้ว หากปรากฏว่าการนับโทษดังกล่าวขัดต่อมาตรา เก้าสิบเอ็ด วงเล็บสองแห่งประมวลกฎหมายอาญา ศาลชั้นต้นย่อมมีคำสั่งแก้ไขหมายจำคุก คดีถึงที่สุดใหม่ ก็คือแก้ให้ถูกนั่นเอง เป็นให้นับโทษต่อจากโทษของจำเลยทั้งห้าคดีแล้ว โดยรวมโทษจำคุกทั้งสิ้นไม่เกิน ยี่สิบ ปีได้ <coughs> กฎหมายก็ให้ไม่เกิน ยี่สิบ ปีก็ต้องไม่เกิน ยี่สิบ ปี ไม่เป็นการเปลี่ยนแปลงคำพิพากษา เพราะเป็นเรื่องการบังคับคดีที่ศาลชั้นต้นจะต้องออกหมายจำคุก คดีถึงที่สุดให้ถูกต้องตามกฎหมาย ศาลชั้นต้นจึงแก้ไขหมายจำคุกให้ถูกต้อง ศาลชั้นต้นจึงแก้หมายจำคุกที่ไม่ถูกต้องให้ถูกต้องได้ นะครับ ก็มาตรา เก้าสิบเอ็ด ต้องไปดูมาตรา เก้าสิบเอ็ด ประมวลกฎหมายอาญาว่า รวมแล้วต้องโทษจำคุกได้ไม่เกินกี่ปีกี่ปีนะครับ อีกเรื่องหนึ่ง ศาลอุทธรณ์พิพากษาให้รอการลงโทษ แต่ในคำบังคับไม่ปรากฏให้มีการรอการลงโทษดังนั้น จึงเป็นเรื่องของเหตุ ของการกล่าวอ้างในคำวินิจฉัยแตกต่างกับผลในคำบังคับ เพราะผิดหลง หรืออีกในหนึ่งเขียนคำบังคับผิดพลาดไป ซึ่งศาลอุทธรณ์ชอบที่จะมีคำสั่งแก้ไขให้ถูกต้องได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบ ซึ่งบรรจุซึ่งบัญญัติว่า มิได้ระบุว่าหรือมีข้อความห้ามไว้ว่าถ้อยคำที่เขียนหรือพิมพ์ผิดพลาด ข้อไหนแก้ไขได้หรือไม่ประการใด จึงน่าจะทำได้ทำนองเดียวกับที่ บัญญัติไว้ในมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิเคราะห์เปรียบ เทียบกันระหว่างคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ และคำสั่งศาลอุทธรณ์ดังกล่าวแล้วเห็นได้ชัด เด่นชัดอีกว่า ข้อความที่แก้ไขหรือขยายความ ไม่ได้กลับหรือแก้คำวินิจฉัยในคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ หากแต่แก้คำบังคับที่ผิดพลาด ให้ถูกต้อง ซึ่งย่อมทำได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราเก้าสิบ อันนี้ก็คือสรุปแล้วการแก้ไขเนี่ยก็ดูว่ามันเป็นชั้นบังคับคดี ชั้นบังคับ คำบังคับที่ผิดพลาด ก็แก้ไขได้นะครับบวกผิด ลดโทษที่ต้องขังผิดอะไรอย่างเงี้ยก็แก้ให้ถูก นะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไร มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบกับหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนี้ก็เขียนไว้ว่า ความผิดพลาดมันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ พิมพ์ผิดบ้างอะไรบ้างแต่ไม่ใช่ถึงขนาดไปแก้คำพิพากษาเลย ออย่างนั้นไม่ได้นะอย่างนั้นไม่ได้ เออ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาพูด ขึ้นเรื่องใหม่ละ ก็จะเป็นเรื่องอุทธรณ์ฎีกานะครับ อันนี้ก็การพิจารณาในศาลชั้นต้นก็จะ น่าจะจบไว้แค่นี้นะครับ